พีท กันตกร สายเปย์ซื้อรถบ้านให้ แก้มบุ๋ม เป็นของขวัญแต่งงาน 19 พฤษภาคมนี้แล้วที่คู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัยจะควงแขนแฟนหนุ่มพีท กันตพรหานพาณิชย์เข้าสู่ประตูวิวาห์และสำหรับว่าที่สามีสายเปย์อย่างพีท กันตพร เจ้าสาวเราไม่เหมือนคนอื่นเลย เมื่อถามเจ้าสาวเราว่าอยากได้อะไร เจ้าสาวบอกว่าอยากได้รถบ้านเอาไว้ไปกลับระหว่างบ้านเรากับบ้านเข้าหลังแต่งงานเผื่อเลิกงานดึกจะได้นอนมาเลยตอนกลับมาหาเรา ก็จริงของเขานะยังไงก็ตามให้เป็นของขวัญแต่งงานละกันนะขอนั่งไปด้วยนะสรุปมีลูกชายเพิ่มขึ้นอีกคันมีคลิปเต็มตอนเอาไปเซอร์ไพรส์ลงอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับแก้มพีทและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงความเปย์ของพีท กันตพรเช่นพี่พิทธรน่ารักมากสามีแห่งชาติของแท้ขอให้ภรรยาบอกพี่พีทพร้อมเปย์มากแต่ก็สะดวกจริงๆและนอนพักผ่อนมีห้องน้ำพร้อมกบสวยเก่งขยันสมควรที่จะได้รับการเปย์พี่พีทให้ของขวัญชิ้นแรกในฐานะสามีให้คุณภรรยาเป็นของขวัญที่มีความหมายลึกซึ้งอีกแล้ว